สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic ครับคุณผู้ชมครับ เดินทางมาถึงการแบ่งปันเพื่อศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์ EP ที่ 59 ครับคุณผู้ชม EP นี้เหมือนเดิมครับ เรายังคงจัดให้ในพาราเบาๆครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วยเจ้า number 1นะครับ ตัวนี้น้องลายตุ๊กแกวาง pattern ด้วยลายไฟคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ 1.3 ป้ายครับ จะเดินทางเข้า 1.4 ครับ number 1ครับวันนี้จัดให้เบาๆครับใครชอบในส่วนของที่เป็นอวตารครับคุณผู้ชม ตัวนี้ number 1280 ครับโอ้เม็ดลายตุ๊กแกสวยๆเลยครับตัวนี้ มาดูต่อที่ number 2กันบ้างคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นน้องมอมแมมลายตุ๊กแกครับเป็นปลาเด็กนะคุณผู้ชมวันนี้น้องอายุ 3 เดือนครับคุณผู้ชมต้องเอาไปขุนต่ออีกนิดนึงครับเพิ่งคัดขึ้นมาจากบ่อนะครับคุณผู้ชม ลายตุ๊กแกเดินได้ดีเลยครับตัวนี้ น้องไซส์ 1.3 นะครับมอมแมมมอมแมมครับ number 2ครับแบ่งที่ 180 ครับคุณผู้ชม พาราเบาๆสวยๆเลยครับ ตัวนี้ท่านใดชอบสไตล์ลายตุ๊กแกครับ มาดูที่ number 3กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น metallic copper bead กับอวตารครับ เป็นอวตาร copper ครับคุณผู้ชมดูเม็ดลายตุ๊กแกที่ขึ้นข้าง body น้องครับคุณผู้ชมครับ Collaboration Bead ครับร่วมกับ metallic cop แล้วก็อวตารครับชุดนี้ครับคุณผู้ชม เม็ดเริ่มเดินได้ดีลายตุ๊กแกเดินได้สวยดีเหลือเกินครับ ตัวนี้น้องไซส์ 1.4 แล้วครับคุณผู้ชม ท่านใดชอบสไตล์ลายตุ๊กแก copper ครับ number 3ครับแบ่งที่ 380 ครับคุณผู้ชมครับ สวยมากนะตัวนี้คุณผู้ชม ต่อมาเป็น number 4บ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น metallic copper ครับคุณผู้ชม pattern ของน้องนี่ balance ดีจริงครับ ในส่วนของชายน้ำกระโดงหางครับ แล้วก็ตัวนี้น้องมีตำหนิที่กลางชายน้ำนิดนึงนะคุณผู้ชมครับโดนแสดงความรักมาในบ่อนิดเดียวครับเดี๋ยวก็จะขึ้นเต็มนะครับ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะขึ้นเต็มแล้วครับตัวนี้ครับ pattern น้องสวยครับตัวนี้เป็น metallic copper น้องไซส์ 1.4 นะครับคุณผู้ชม ท่านใดชอบไซส์นี้ครับ number 4ครับ 220 ครับคุณผู้ชมครับ number 5สไตล์มอมแมมมอมแมมบ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น black multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ 1.4 แล้วครับ number 5ครับคุณผู้ชมหางอลังการงานสร้างไปเลยครับตัวนี้ ท่านใดชอบสไตล์มอมแมมมอมแมมครับตัวนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมครับ สีสันสวยงามดีเหลือเกินครับตัวนี้คุณผู้ชม number 5เครื่องใหญ่อลังการงานสร้างเลยครับ แบ่งเบาๆที่ 180 ครับคุณผู้ชม ท่านใดชอบสไตล์นี้ก็สามารถจับจองได้ที่คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะครับ ค่าเดินทางมาเหมา 80 นะคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number 6กันบ้างคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น multicolor metallic breed กับอวตารครับคุณผู้ชมโอ้โหเครื่องน้องนี่อลังการงานสร้างไปเลยครับหางใหญ่มากครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆแนะนำตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมถ้าชอบใส่มอมแมมนะ แล้วก็เคลือบมีกลิ่นอายความเป็น metallic มีความเป็น copper มีความเป็นมอมแมมครบเลยครับ number 6ครับ EP นี้ยังคงเบาๆเช่นเดิมครับ180ครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number 7กันบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นลายทหารครับ metallic copper ครับคุณผู้ชม เป็นสไตล์ marble ลายทหารเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ท่านใดชอบสไตล์แบบนี้ตะเกียบหล่อๆคมๆแบบนี้ครับ น้องไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ เคลือบเงาทั้งโตเลยนะครับตัวนี้เป็น marble ลายทหารครับคุณผู้ชมครับ number 7ครับ180ครับ มาดูต่อที่ number 8กันบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น copper metallic ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็เป็น pattern สไตล์สวยๆนะครับ body เป็นลายทหารนะครับแล้วก็วาง pattern เล่น pattern หางกระดงชายน้ำด้วย dot orange ครับ อีกหนึ่งเสน่ห์อีกหนึ่งสไตล์ของ metallic copper น้องไซส์ 1.4 แล้วครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ครับ โอ้สวยมากครับตัวนี้คุณผู้ชมท่านใดชอบสไตล์ สีสันนะครับเป็นลายทหารครับ metallic copper ครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ <coughs> number 8ครับแบ่งที่280ครับคุณผู้ชม มาดูต่อที่ number 9กันต่อครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็คือเป็น metallic copper เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม pattern สวยๆแล้วก็เล่น balance fin มาเลยครับในส่วนของหางกระโดงชายน้ำเป็น pattern เดียวกันครับ แล้ว body ก็วางด้วยมุกเดินด้วยมุกเป็นมุกของ copper สวยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ 1.3 ปลายๆครับ น้องพร้อม breed พร้อมพัฒนาพร้อมทำนะครับตัวนี้ ตะเกียบหล่อมากตะเกียบยาวสวยมากครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ number 9 280ครับ มาดูต่อที่ number 10กันบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้น้องหางอลังการงานสร้างเลยครับ multicolor bead กับ metallic ครับคุณผู้ชมครับ number 10แบ่งที่เบาๆ1ใบแดงค่อยนั้นคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ใช้ทำพ่อปลาได้เลยนะครับท่านใดมองหาพ่อปลาดีๆครับตัวนี้ในพาราเบาๆครับคุณผู้ชมครับ สีสัน full box ดีเลยครับแล้วก็ในส่วนของหาง โครงสร้างนี่ใหญ่สะใจเลยครับคุณผู้ชม น้อง number 10ครับ มาดูต่อที่ number 11น้องมอมแมมลายตุ๊กแกกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เม็ดลายตุ๊กแกเดินได้กระจายทั่วตัวดีจริงครับน้องยังเด็กดาวรุ่งอยู่นะคุณผู้ชมตัวนี้ แล้วก็ pied ดำเดินทั้งตัวเลยครับ base เป็น yellow ครับ สายพันธุ์มาจาก multicolor metallic bead กับอวตารครับ เม็ดลายตุ๊กแกเดินได้กระจายเริ่มเดินกระจายทั้งตัวเลยนะคุณผู้ชมตัวนี้สวยมากครับ ท่านใดชอบสไตล์มอมแมมลายตุ๊กแกครับ อันนี้ผมแบ่งให้เบาๆเลยครับคุณผู้ชมครับ สวยจริงๆตัวนี้ครับ number 11ครับ220ครับ มาดูต่อที่ number 12 กันบ้างคุณผู้ชมครับสไตล์ red base ครับตัวนี้สายพันธุ์เป็น metallic ครับ bead เข้ากับ copper ครับ เนื้อแดงฉ่ำๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้แล้วก็มุกทองสวยๆครับ number 12 แบ่งเบาๆที่ 180 เท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับโหตัวนี้สวยมากนะ เป็น red สไตล์ red glossy copper gold เลยครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อกันที่ number 13 บ้าง pattern แบบนี้ผมชอบเหลือเกินคุณผู้ชมครับโหมันสวยและมีเสน่ห์มากๆนะ ตรงนี้เป็น metallic bead กับ copper ครับคุณผู้ชมดู pattern การเดิน pattern ของน้องแล้วดูหางน้องอลังการงานสร้างไปเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆ ผมเชียร์ตัวนี้นะครับ ดูการเดิน pattern ของน้องครับ การวาง pattern ร่วมกับ dragon นี่วางได้สวยลงตัวดีจริงๆครับ ในส่วนของที่เป็น metallic skin pattern ร่วมกับ copper นะคุณผู้ชม แล้วก็เป็น red head ด้วยครับตัวนี้ number 13ครับแบ่งที่ 320 ครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาเป็น number 14 ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ pattern เท่ดีจริงๆครับ multicolor metallic bead กับ copper ครับคุณผู้ชม มีการผสมผสานระหว่างรูปแบบของ pattern metallic กับ pattern ในส่วนของที่เป็น copper แบ่งมาได้อย่างลงตัวดีจริงๆคุณผู้ชมดูในการที่เขาเรียงเกล็ดนะครับ สลับเป็นฟันปลาเลยครับ ตัวนี้ pattern สวยนะคุณผู้ชมเท่ดีครับ pattern เท่จริงๆครับ น่ารักมากครับ ตัวนี้ไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นนะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์รูปแบบ pattern เท่ๆแบบนี้ครับ สามารถจับจองได้ครับ number 14 ครับ metallic copper ครับตัวนี้ โอ้โหเท่ดีจริงครับตัวนี้ มาดูต่อที่ number 15 บ้างครับผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น multicolor metallic ครับสี full block เลยครับ น้องไซส์ 1.4 หาง C shape สีเต็มๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม ดูครับตะเกียบหล่อมากครับตะเกียบคมกริบเลยครับ ตัวนี้ number 15 ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์หล่อๆแบบนี้ครับ ใส่ mark monster มาให้ด้วยครับ เป็น blue head มาเลยครับคุณผู้ชมครับ 180 ครับ number 15 ครับ สีสัน full box เลยครับ แล้วก็ในส่วนของหางน้องนี่เวลาเจอไฟนี่เป็น มี กลิ่นอายความเป็นเคลือบเงาเป็น metallic ออกมาเลยครับ ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ number 15 ครับ 180 ครับ มาดูต่อที่ number 16 กันบ้าง multicolor metallic copper ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้พัฒนามาตะเกียบคมกริบเลยครับคุณผู้ชมและดูสังเกตสีที่อยู่บน body น้องครับ สีกำลังเริ่มไหลลงเข้าที่ชายน้ำเข้าที่หางนะครับ ตัวนี้คุณผู้ชมครับ อีกสัก1 เดือนผมว่าถ้าฟอร์มดีๆนี่ตัวนี้สวยจัดเลยครับคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งหนุ่มดาวรุ่งครับไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับ number 16 ครับ 280 ครับ ใครมองหาพ่อปลาดาวรุ่งหล่อๆครับ ตัวนี้แนะนำเลยครับคุณผู้ชม มาดูต่อที่ number 17 กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น multi metallic copper ครับคุณผู้ชม น้องไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นครับตัวนี้ เกล็ดน้องเวลาเจอไฟนี่ เป็น metallic เคลือบ กลุ่มเกล็ดเคลือบเงาดีจริง ๆ เลยครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ number 17 140 ครับ ท่านใดชอบก็สามารถ จับจองได้ครับที่คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ค่าเดินทางเหมาเหมาครับ 80 บาทครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number 18 บ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น multicolor metallic fire ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น pattern ลายไฟครับ หางเครื่องขึ้นมาคาบกระโดงแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ หางใหญ่อลังการงานสร้างเลยครับ number 18 แบ่งเบาๆครับคุณผู้ชมครับ 120เองครับโอ้โหตัวต่อที่ number 19 กันบ้างคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น multicolor ครับ bead กับ metallic ครับคุณผู้ชม น้อง number 19 ครับ ไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นแล้วครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ครับ base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชมครับ แบ่งที่ 120 ครับเบาๆครับ number 19 ครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number 20 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor metallic flyer ครับคุณผู้ชม น้องไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นครับคุณผู้ชมครับ number 20 ครับ 180 ครับคุณผู้ชมครับ
กินข้าวดีกว่า เอ้า ไปแล้วไง มาอย่างกับแม่
มาดูต่อที่ number 21 บ้างครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นธีมน้องเพศเมียนะครับคุณผู้ชม จาก 21 ถึง 30 นี้จะเป็นน้องเพศเมียทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นน้องเพศเมีย multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับ เป็น multicolor bead กับ metallic นะครับ ตัวนี้เป็นน้องเพศเมีย อายุ 3 เดือนกว่าครับไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นๆครับคุณผู้ชมครับ base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชม number 21 น้องเพศเมียครับ 180 ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้อัตราการลอกดีนะคุณผู้ชมเข้ากับอะไรก็ดีครับชุดนี้ครับ number 22 น้องเป็น multicolor ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น yellow base นะครับเข้ากับอะไรก็ดีครับคุณผู้ชม น้องอายุ 3 เดือนกว่าๆครับ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้น้องเป็นเพศเมียนะครับคุณผู้ชมครับ <coughs> number 22 ครับ multicolor yellow base น้องเพศเมียครับแบ่งที่ 120 เบาๆครับคุณผู้ชมครับ ค่าเดินทางเหมา80ครับคุณผู้ชมจะ F กี่ตัวก็ได้จะจองกี่ตัวก็ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อคุณผู้ชมครับอยู่ที่คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะครับ multicolor yellow base น้องเพศเมียครับตอนนี้ผมขุนไข่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ number 22 120 ครับมาดูต่อมาครับ number 23 บ้างครับคุณผู้ชมครับน้องเป็นเพศเมียครับไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นแล้วครับตัวนี้เป็น multicolor metallic copper คุณผู้ชมครับ ตัวนี้ขุนไข่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วน้องพร้อม breed พร้อมทำเลยนะครับ number 23 220 ครับคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งเสน่ห์ครับตัวนี้เป็นกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาแล้วก็สีสัน full box เลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ ต่อมา number 24 ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor metallic ครับคุณผู้ชม น้องไซส์ 1.3 นะครับ น้องเพศเมียไซส์ 1.3 multicolor metallic ครับ แบ่งที่ 140 ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ครับ number 25 ครับ multicolor metallic ครับน้องไซส์ 1.3 ครับคุณผู้ชมครับ น้องเพศเมียนะครับตัวนี้ครับไซส์ 1.3 3 เดือนกว่าๆแบ่งที่ 140 ครับ multicolor metallic ครับคุณผู้ชม มาดูต่อที่ number 26 บ้างครับตัวนี้เป็น multicolor yellow base ครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ 1.4 พร้อม breed ครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ number 26 120 ครับคุณผู้ชม number 27 multicolor metallic ครับน้องไซส์ 1.4 ครับ เป็น blue head ตันโจด้วยครับตัวนี้ number 27 180 ครับคุณผู้ชมครับ ไซส์น้อง 1.4 นะครับพร้อม breed ครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถจับจองได้ครับช่องทางการติดต่อที่คอมเมนต์ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชม ต่อมา number 28 กันบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้น้องเป็น Yellow Galaxy ครับมาจากคอก multicolor metallic ครับเหลืองฉ่ำๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ number 28 120 ครับ น้องไซส์ 1.4 แล้วนะครับตัวนี้พร้อม breed ครับคุณผู้ชมครับ มาดูที่ number 29 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้น้องไซส์ 1.5 แล้วนะครับ น้องไซส์ใหญ่นะคุณผู้ชมเน้นย้ำนะครับ ตัวนี้ท่านใดมีน้องตัวผู้ใหญ่ๆนะครับจะเอาไปทำนะครับ ตัวนี้สามารถทำได้ครับ แต่น้องเป็นน้องตัวเมียไซส์ใหญ่นะ อายุ 4 เดือนแล้วครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ 1.4 ปลาย 1.5 ต้นครับ น้องมอมแมมลายตุ๊กแกน้องเพศเมียนะครับตัวนี้ number 29 140 ครับ แต่ก็ต้องขออนุญาตบอกไซส์ก่อนนะคุณผู้ชมอันนี้น้องไซส์จะใหญ่หน่อยนะครับ 1.4 จะเดินทางเข้า 1.5 ครับ ตรงนี้เป็น metallic ครับ bead กับอวตารนะคุณผู้ชม ผมแบ่งให้เบาๆเลยครับ วันนี้ number 29 ครับ 140 ครับ ตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ number 30 ครับ เป็นน้อง Yellow Galaxy มอมแมมครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น Yellow Base นะครับ แล้วก็วาง pattern ด้วย pied ดำทั้งตัวเลยครับ ตัวนี้มาจากคอก multicolor metallic bead กับอวตารนะครับคุณผู้ชม number 30 ครับ 140 ครับ หากท่านใดชื่นชมชื่นชอบ number ไหนนะครับผู้ชมสามารถติดต่อได้ทางช่องทางที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญค่าเดินทางมาเหมา 80 ครับงั้น EP นี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ